โอ้ยนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะคะ วันนี้อยู่ที่นี่เลยนะ กับสวนพริกลุงแจ่มค่ะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กับผู้ใช้จริง กับผลิตภัณฑ์ HB 101 วันนี้ค่ะต้องมาเก็บพริก โอ้โห ขอบอกเลยว่าฮอตจริงๆ ลองชิมแล้วนะเผ็ดมากเลยนะกับพริกล็อตนี้ ขอบอกเลยว่าลุงแจ่มเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เคยเก็บพริกทั้งไร่เนี่ยนะคะ ครั้งแรกได้เพียงแค่ 100 กิโลเท่านั้น แต่หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ HB 101 ของเราแล้วนะคะ ครั้งที่ 2 เก็บคุณลุงบอกว่าได้ 260 กิโล เราตามไปดูกันว่าคุณลุงมีวิธีใช้ยังไงนะคะกับผลิตภัณฑ์ HB 101 แล้วทำให้ได้ผลผลิตเยอะมากขนาดนี้ เรามาตามหาลุงแจ่มกันดีกว่า แล้วก็เอาพริกไปให้ลุงแจ่มด้วย <laughs> ตามมาเลย
ไหนก็บอกกัน
สวัสดีค่ะลุงกับป้าโหตอนนี้กำลังเก็บพริกกันอยู่เลย อยากรู้ว่าใช้ HB 101 มาระยะเวลานานหรือยังคะ
ก็จะก็ปลูกพริกเดือนไหนอะเดือน เมษาพฤษภา
พฤษภาที่ผ่านมานี่เอง
พฤษภาเนาะ
พุทธภา
รู้จักผลิตภัณฑ์มาได้ยังไงเอ่ย
เนี่ย
มาจากที่คนขายนะเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ยังไม่รู้เขา
อ๋อ
ก็ร้านค้าเขาเนี่ย
ยังไม่รู้จักชื่อเลยมาจา
เป็น
ก็แค่เนี่ย
กร้านนะมันจะเป็นร้าน
ร้านที่สาขาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ใช่นั่นแหละ
หนองบัว
นะ
นั่นแหละ
แล้วใช้ครั้งแรกเชื่อไหมคะ
เชื่อครั้งแรกเห็นผลมาเลยตลอดมาแล้วก็ใช้ตลอดมาเลยไง
ครั้ง เชื่อเลยใช้ตลอดเลย
เชื่อเลยแล้วก็ใช้ตลอดมาอย่าง
ไอ้น้ำใสๆเนี่ยนะ
ก็ใช้อย่างเดียว
นั่นนะนำใจได้
อ่ะบอกวิธีใช้นิดนึงค่ะว่าใช้กันยังไง
อืม ก็ใส่ขี้หยดจ้ะลุงใส่ขี้หยด
ก็ ลิตรละหยดอ่ะ
ลิตรละหยด
นะน้ำ 1 ลิตรแล้วก็ยา1หยด
คือน้ำ1 ลิตร 1หยดเอง
หยดหรือ
หยด
นิดเดียวเอง
หยดเดียวหรือ
นิดเดียวเอง
อ๋อแล้วก็ทำยังไงต่อ
หยดเดียวเหรอ
ไม่ได้ทำไงก็เราก็ฉีด
ฉีดพ่
พ่น เลยพ่นเลย
นทั้งสวนนี้เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยทั้งสวนเลย
ก็ใส่ถัง
ก็ได้ผลผลิตออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวถามถึงผลผลิตกันนิดนึงจากปกติแล้วเนี่ยทั้งสวนเนี่ยเคยเมื่อก่อนที่ยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเคยเก็บได้เท่าไหร่คะ
ก็มันก็ไม่เกิน100 กว่าโลอะ2 ไร่อะมันไม่ค่อยดกอะ
มัน
แล้วแต่ก่อนอะ
แล้วพอใช้แล้วคะป้า
ไม่ได้
อืม
พอใช้แล้วมันก็ได้ผลผลิตมาแบบนี้ไงมันก็ได้เพิ่มขึ้นมา
ทีนี้มันได้ดีอะอันนี้มันเก็บ
เกือบครึ่งต่อครึ่งแหละว่างั้นเถอะนะครึ่งต่อครึ่งเนี่ย
อันนี้มันได้ดีกว่า
จาก100เพิ่มมาเป็น 200โล
อืม
ใช่ใช่มันก็เพิ่มเหมือนก็เพิ่มครึ่ง
เพิ่มจากเดิม แล้วไอ้ผลผลิตเนี่ย
เพิ่มจากเดิม
มันแตกต่างจากที่ เมื่อก่อนยังไงเอ่ยพริกเม็ดโตขึ้นหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
พริกมันก็เม็ดมัน
มันก็โตที่เม็ดโตมันก็โตเพราะว่า
ก็เต่งขึ้นเนี่ยมันเม็ดมันสวย
เราไม่ได้เพาะเองใช่ไหม
อืมค่ะ
เราซื้อต้นเข้ามาเริ่มต้นกล้าเข้ามาแล้วก็มาปลูกมันก็เม็ดเล็กมั่งเม็ดใหญ่มั่งอย่างนั้นไงที่ไหนเม็ดมันืใหญ่มันก็ใหญ่ขึ้นไป
อ ม
ป้าไม่ได้เพาะเองซื้อต้นกล้าเขา
ไม่ได้เพาะเอง
อืมแล้วก็
เพราะเรา พอเริ่มจะทำด้วยไง
ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยใช้ปุ๋ยปริมาณมากไหมคะกับการดูแลพริก จากที่ยังไม่เคยรู้จัก HB เลย
ก็อันนี้เราก็ใส่ลูกเดียวไม่รู้2
ก็
ไร่
อันนี้เราคล้ายๆว่าใช้ยาตัวนี้มาแทนปุ๋ยไง
อืม อ
ถ้าเราไม่ได้ใช้
ืม
น้อย
ยาตัวนี้มาเราก็ใช้ยาใช้ปุ๋ยโรยไป
ใส่ปุ๋ยน้อย
อืมก็ถ้าใช้ยามันจะดีกว่าใช่ไหมคะ
ตลอดไง นะ ดีกว่าเพราะว่ามันทุนมันก็น้อย
อืม
มัน
กว่าใช่ไหมล่ะ
ยามันงามมัน
ต้นทุนน้อยกว่าด้วย
น้อยกว่า
พอใจไหมคะกับผลผลิตที่ได้มาตอนนี้
พอใจพอใจ
ก็พอใจที่100 หนึ่งครั้งสองก็ได้200 โลครั้งสามก็300 กว่าโลเงี้ย
โอ้โหแปลว่าที่ไร่นี้ฉีดมากี่ครั้งแล้วคะ
มันขึ้นเป็น 100โลอ่ะ ก็มันเก็บมาตั้ง 4-5 ครั้งแล้วเนาะ5
ก็ไม่รู้
ครั้งนี่แล้วนะ
ไม่ 7 วันเราเก็บ แล้วก็เราก็ฉีดยาแล้วก็อีก7
อืม ค่ะ
วันเราก็เก็บ
โอ้โห
มันครบต่อครบรอบพอดี7 วันต่อ 7 วันน่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวสัก 2-3 วันมันก็แดงขึ้นตามตูดอีก
เนี่ยเดี๋ยวอย่าง
โอ
มันก็
้
นี้มันก็เริ่มแดงขึ้นมาเลย
เริ่มแดง เนี่ยเก็บ
เก็บแทบไม่ทันเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่านะคะตอนนี้ใช้
แล้วเราก็เก็บไปไม่ได้ นะ
HB101 เนี่ยได้ผลจริงๆเลยกับไร่พริกที่นี่เลยนะคะ
เนี่ยมันได้
วันนี้นะคะจากลุงกับป้าที่ได้ใช้จริงกับผลิตภัณฑ์ HB101 กันแล้วนอกจากจะได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นรวมถึงพริกที่เม็ดโตๆแบบนี้นะคะส่งขายได้จากได้100โลนะคะป้าบอกว่าเก็บได้เพิ่มมากขึ้นไปถึง 200-300 โลเลย
โล
นะแล้ววันนี้เองป้าก็บอกว่าภูมิใจมากๆเลยป้ากับลุงนะคะแต่วันนี้ขอถามนิดนึงนะคะมีปัญหาอะไรบ้างเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องแมลงกับเรื่องดินเนี่ยมีบ้างไหมคะตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ HB101 มา
ก็มันไม่มีเนี่ยแมลงมันก็ไม่เห็นมีเม็ดด่างมันก็ไม่มีเนี่ย
ไม่มีแมลงไม่มี
ไม่มีมาเกาะแกะเลย
ธรรมดามันด่างมันนะเนี่ย
ไม่มี
ถ้าธรรมดา
ถ้ายาไม่ถูกก็ด่างขาวมันเลยน่ะ
แปลว่า HB101 แก้ปัญหาได้ตรงจุด
ที่เขาเลิกทำกันเยอะๆนะมันด่าง เขาไม่ทำกันเยอะแต่ก่อนทำกันเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำป้าก็เตียงอย่างนั้นหรอกเนี่ย
แล้วขอถามหน่อย ค่ะนอกจากได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยอยากถามว่าผลิตภัณฑ์ HB101 น่ะคิดว่าแพงไหมคะป้า
ไม่
ไม่แพงหรอกจะไป
แพง เพราะ
ไม่แพงเลย
แพงยังไงล่ะ
มันเราไม่ต้องใช้ปุ๋ย
เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากอ่ะ
ด้วยไง นะเราไม่ต้องลงทุนปุ๋ยเรามันก็
ไม่แพงเลย
เหมือนไม่แพงไง
ใช่ไหมคะ
นะ
ใช้แค่นิดเดียวเองลุงบอกว่านะคะน้ำ1
นิดเดียว
ลิตรเนี่ยใช้ไปแค่หยดนึงเองนะคะ
หนึ่งหยดนะไป
วันนี้นอกจากจะได้ถึงความสนุกกับการมาเก็บพริกแล้วนะคะกับได้เห็นผลผลิตที่เต็มร้อยเลยนะคะของลุงกับป้ากับพริกนะคะซึ่งเป็นพริกพันธุ์ฮอตนั่นเองซึ่งลุงกับป้าได้ฉีดไปเมื่อ7 วันที่แล้วก็เก็บเมื่อ7 วันหลังนี้ใช่ไหมคะ
เจ็ดวันหลังเจ็ดวันหลัง
นะเรียกได้ว่าเพิ่มรายได้ให้กับคุณลุงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลุงมากให้อยู่กับลุงแจ่มเจ้าของสวนพริกที่นี่นะคะเรามาดูความรู้สึกของคนที่ได้ใช้ HB101 จริงๆเลยวันนี้ลุงรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับ HB101 ภูมิใจไหมที่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ดีใจมาก
วันนี้เรามาดูแล้วนะคะกับสวนจริงและใช้จริงกับ HB101
หนึ่งตัวหนึ่งเย้